สวัสดีครับ ทางด้านเราเนี่ยจะสอนวิธีการสั่งซื้อการ์ดจาก jakarade.com นะครับผม พอเข้ามาปุ๊บเนี่ยก็ต้องสมัครก่อนแล้วก็ให้มี username ของตัวเอง อย่างผมนี่มีเขียนตัวอย่างเป็นชื่อ how to buy เสร็จปุ๊บก็ให้เปลี่ยนตรงนี้ภาษาอังกฤษให้เป็นภาษาไทย พอเปลี่ยนปุ๊บราคาทุกอย่างก็จะเป็นราคาบาท เสร็จก็ให้ลูกค้ากดไปที่การ์ดที่ตัวเองต้องการจะหาอะไรก็กดไป เสร็จก็แค่กดปุ่มตรงนี้ สมมติอันนี้มันเขียนไว้เลยว่าโอเคหนึ่งใบจะใส่เข้าตะกร้าหนึ่งใบหรือเปล่า พอกดปุ๊บก็คือจะใส่เข้าใส่เข้าไปในตะกร้าเรียบร้อยแล้ว สมมติอันนี้เอาเจ้าสามใบก็กดสามก็กดตะกร้า การ์ดก็จะใส่เข้าไปในตะกร้าของของลูกค้า ทางด้านเราล็อกไว้เรียบร้อยว่าลูกค้าต้องซื้อมากกว่าห้าร้อยบาท แต่ว่าทางเราเนี่ยจะส่ง ของให้ฟรี ส่งของให้ฟรีแล้วก็จะมีเบอร์ track ว่าของเนี่ยอยู่ที่ไหนแล้ว ตอนทางด้านผมส่งของไปเรียบร้อย เสร็จก็ให้ให้กดไปที่ดูตะกร้า ก็จะเห็นว่าลูกค้าตอนนี้ใส่ของไว้ สองอย่างก็คืออันนี้หกร้อยบาทบวกเป็น จำนวนหกร้อยอันนี้สิบห้าบาทซื้อสามใบก็เป็นสี่สิบห้า เสร็จก็ total หกร้อยสี่สิบห้าบาทแล้ว ราคาก็คือสูงกว่าห้าร้อยบาท แต่ปัญหาก็คือลูกค้ายังไม่ได้เขียนว่าที่อยู่เนี่ยอยู่ที่ไหน ดังนั้นเนี่ยก็กดปุ่มตรงนี้ พอกดปุ๊บก็คือตรงนี้จะมีเขียนไว้ว่าลูกค้าต้องใส่ที่อยู่ว่าให้ส่งของไปที่ไหน สมมติทางด้านทางด้านเราก็คือสมมติเขียนภาษาไทยก็ได้ แต่ว่านี่จะเป็นตัวอย่างนะครับ อ่า พอพอใส่ข้อมูลเข้าไปปุ๊บก็ กดไป อ่าข้อมูลตรงนี้ก็คืออ่าทางด้านเราก็คือจะส่ง ของไปที่อ่าตรงนี้ แต่นี้เป็นแค่ตัวอย่างเฉยๆ ให้ลูกค้ากลับไปที่ดูตะกร้า ก็คือจะเห็นแล้วว่าตรงนี้จะมีปุ่มขึ้นมาเขียนว่ายืนยันการจ่ายเงิน ดังนั้นเนี่ย ถ้าลูกค้ากดปุ๊บก็คือจะส่งข้อส่งข้อมูลอันนี้มาให้ทางด้านเราจัดการแล้วก็ส่งส่งการ์ดไปให้ทางทางทางด้านคุณ หากจะมีข้อมูลเพิ่มเติมตรงไหนเนี่ยให้ทางเรารับรับรู้เนี่ยก็คือใส่ตรงนี้ลงไปได้ อพอทุกอย่างเรียบร้อยปุ๊บก็กดปุ่มยืนยันการจ่ายเงิน กดทุกอย่างก็เสร็จแล้ว คราวนี้เนี่ยวิธีการชำระเงินมีอยู่สองแบบ ลูกค้าเนี่ยสามารถชำระเงินผ่าน PayPal ได้ หากจะกดผ่าน PayPal ก็แค่กดปุ่มตรงนี้ แต่วิธีที่ลูกค้าปกติใช้เนี่ยก็คือการโอนเงินผ่านธนาคารเข้ามาเลย วิธีการโอนเงินผ่านธนาคารเข้ามาเนี่ยก็แค่กดไปตรง กดลิงก์เข้าไปตรงปุ่มนี้จ่ายเงิน ก็คือตรงนี้ปุ๊บมันก็จะมี เขียนไว้ว่า ลูกค้าสามารถโอนเงินมาได้สี่แบงก์ก็คือมีเขียนไว้ตรงนี้ แล้วก็จำนวนเงินเนี่ยก็คือ จำนวนเงินที่ลูกค้า จำนวนเงิน total ที่เขียนไว้ ลูกค้าจะได้อีเมลส่งไป พออีเมลปุ๊บมันก็จะเขียนว่าลูกค้าเนี่ยควรจะต้องโอนเงินเท่าไหร่ อะไรยังไง หากลูกค้าส่งข้อมูลเอ้ยโอนเงินมาเรียบร้อยทางด้านทางด้านเราเนี่ยก็คือจะจัดของแล้วก็จะส่งของไปเลย แล้วก็จะส่งอีเมลไปอีกอันหนึ่งเขียนไว้ว่า ว่า ว่าเบอร์ track เนี่ยเบอร์อะไร นี่น่าจะเสร็จแล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็หวังว่า หวังว่าลูกค้าก็ คงช็อปได้โอเค แล้วก็หากมีปัญหาอะไรเนี่ยก็เขียนมาเขียนมาที่ฟอรัมได้ อย่างเช่นคนนี้ ขอบคุณมากนะครับผม